นิทานชาดกเรื่อง ยากำจัดโรคเหงา ในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติ ณ เมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์อุบัติเกิดในตระกูลพราหมณ์ มีนามว่ากัปปะกุมาร เมื่อเจริญวัยแล้ว ได้ไปศึกษาจนจบสรรพศิลปศาสตร์ที่เมืองตักกศิลา ต่อมาได้บวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ และได้สมัครเป็นศิษย์ของเกศวดาบสผู้เป็นคณาจารย์ที่มีชื่อเสียง มีลูกศิษย์ถึง500 ฤาษีโพธิสัตว์เป็นผู้มีอัธยาศัย จึงได้เป็นศิษย์เอกระดับผู้ใหญ่ช่วยดูแลดาบสที่เหลือ ท่านมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับเกศวดาบสเป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่งเกศวดาบสพาดาบสทั้งนั้นไปยังถิ่นมนุษย์เพื่อได้ลิ้มรสเปรี้ยวรสเค็มบ้าง รอนแรมมาจนถึงเมืองพาราณสี แล้วได้เข้าไปพักอาศัยกันในพระราชอุทยาน วันรุ่งขึ้นได้ออกภิกขาจารไปตามถนนจนถึงประตูพระราชนิเวศ พระเจ้าพรหมทัตทอดพระเนตรเห็นหมู่ฤาษี ก็ทรงโสมนัสยินดี นิมนต์ให้เข้าไปฉันในพระราชนิเวศ ทรงรับปฏิญญาที่จะจัดอาหารถวายและโปรดให้พักอยู่ในพระราชอุทยาน ครั้นสิ้นฤดูฝนแล้ว เกศวดาบสได้ถวายพระพรลาพระเจ้าแผ่นดิน แต่ท้าวเธอตรัสขอร้องว่าพระดาบสสูงวัยแล้วอย่าได้ไปไหนเลย อยู่ใกล้พระองค์ก่อนเถิด ส่งดาบสหนุ่มๆกลับหิมวันไปก่อน เกศวดาบสรับอาราธนาแล้วส่งดาบสทั้งหมดกลับ ตนเองพักค้างอยู่ในพระราชอุทยาน เมื่อเกศวดาบสอยู่เพียงลำพัง ไม่ได้พูดคุยกับ กัปปะดาบสผู้เป็นศิษย์คนโปรด จึงเหงาและคิดถึงอยากจะพบกับกัปปะดาบสจนไม่เป็นอันหลับอันนอน เมื่อนอนไม่หลับก็ทำให้อาหารไม่ย่อย จนเกิดโรคลงแดงขึ้น เป็นเหตุให้เกิดทุกขเวทนาหนัก พระราชาจึงส่งแพทย์5ตระกูลไปดูแลรักษา แต่โรคก็ไม่สงบระงับ เกศวดาบสจึงถวายพระพรว่า เมื่อทรงต้องการให้ท่านหายจากโรค ก็ขอให้ส่งกลับไปยังป่าหิมพานต์ หาไม่แล้วคงมรณภาพที่นี้เป็นแน่แท้ ท้าวเธอก็ทรงเห็นดีด้วย จึงมีพระราชกระแสให้นารทอมาตย์พร้อมคณะพาเกศวดาบสไปส่งถึงป่าหิมพานต์ และให้คอยติดตามอาการของท่านด้วย เมื่อเกศวดาบสเข้าไปถึงอาสมของตน และได้พบกับกัปปะดาบสเท่านั้น พลันโรคทางใจก็หายเป็นปลิดทิ้ง กัปปะดาบสจึงจัดถวายข้าวยาคูที่ต้มจากข้าวฟ่าง และลูกเดือยพร้อมด้วยผักต้มอันจืดชืดไม่มีรสเค็ม ไม่ชวนรับประทานเลย เมื่อท่านฉันแล้วโรคลงแดงก็สงบระงับลงในขณะนั้นเอง นารทะอมาตย์เห็นเกศวดาบสหายจากโรคโดยฉับพลัน จึงเรียนถามว่าเมื่อพระเจ้าพาราณสี ทรงพาแพทย์ห้าตระกูลมารักษาพยาบาลก็ไม่อาจรักษาได้ แต่กัปปะดาบสรักษาพระคุณเจ้าอย่างไรโรคจึงหายสนิท แล้วจึงเรียนถามถึงเหตุผล เหมือนสนทนาอยู่กับผู้อื่นว่า ทำไมหนอเกศวดาบสภควันของพวกข้าพเจ้าจึงยอมทิ้งพระเจ้าพาราณสีผู้เป็นจอมมนุษย์ ผู้สามารถจะให้สำเร็จสิ่งประสงค์ได้ทุกอย่าง แล้วมายินดีอยู่ในอาสมของกัปปะดาบส เกศวดาบสสดับถ้อยคำนั้นแล้วจึงกล่าวว่า เจริญพรท่านนารทะ สิ่งที่ดีๆน่ารื่นรมก็มี พฤกษาที่น่าบันเทิงใจก็มี ถ้อยคำอันเป็นสุภาษิตของกัปปะดาบส ย่อมยังใจของอาตมาให้ยินดีได้ แล้วกล่าวเสริมว่า กัปปะดาบสทำให้อาตมารื่นรมอยู่อย่างนี้ ให้อาตมาดื่มยาคูที่ทำด้วยข้าวฟ่าง และลูกเดือย เจือด้วยผักต้มอันจืดชืดไม่มีรสเค็ม พยาธิในสรีระของอาตมาก็ระงับไปเพราะสิ่งนั้น นารทะอมาตย์ได้ฟังเช่นนั้นจึงกราบเรียนถามต่อว่า พระคุณเจ้าบริโภคข้าวสุกจากข้าวสาลีที่ปรุงด้วยมัสสะอันสะอาดมา ไฉนข้าวฟ่างและลูกเดือยอันหารสมิได้ จึงทำให้พระคุณเจ้ายินดีได้เล่า เกศวดาบสจึงตอบว่า ของบริโภคจะดีหรือไม่ก็ตาม จะน้อยหรือมากก็ตาม มีความคุ้นเคยกันอยู่จะบริโภคณที่ใด การบริโภคของนั้นณที่นั้นแลดี เพราะรสทั้งหลายมีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างยิ่ง นารทะอมาตย์สนทนากับเกศวดาบสแล้ว ก็กลับไปยังราชสำนัก กราบทูลเรื่องและคำสนทนาทั้งหมดให้พระราชาทรงทราบโดยละเอียด สาระจากชาดก ความคุ้นเคยสนิทสนมกันเป็นเหตุให้คนเราไว้วางใจ ไม่หวาดระแวงกัน เมื่อได้พูดคุยกับคนที่สนิทสนมคุ้นเคย ย่อมมีความสุข คลายเหงา และทำให้อายุยืน เมื่อได้ทานอาหารกับคนที่สนิทสนมคุ้นเคย ย่อมได้รสชาติ ได้บรรยากาศแห่งความอร่อย โดยไม่หวาดระแวงอะไร ถึงแม้อาหารนั้นจะจืดชืดไม่อร่อยก็ตาม ตรงกันข้ามแม้นอาหารจะเลิศเลออร่อยปานใด เมื่อไปทานกับคนไม่คุ้นเคยสนิทสนม ก็ไม่ได้บรรยากาศแห่งความอร่อยและไม่สนิทใจ มีความหวาดระแวงไปต่างๆ มีโรคอย่างหนึ่งซึ่งมักเกิดแก่ผู้สูงวัย หรือผู้ใหญ่คือโรคเหงาเศร้าซึม เพราะคิดถึงคนที่สนิทสนมคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือเพื่อนฝูง การได้พบปะพูดคุย การได้ทานอาหารร่วมกัน การได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันกับคนที่สนิทสนมคุ้นเคย เป็นยารักษาโรค นี้ได้อย่างชะงัด ดีกว่าอาหารจานวิเศษและยาวิเศษอื่นใด เพราะสมมุติฐาน ของโรคเกิดจากใจมิได้เกิดจากร่างกายหรือจากเชื้อโรค การเลี้ยงดูให้อิ่มหนำด้วยอาหาร ปรนเปรอด้วยปัจจัยอื่นๆ อย่างดีเลิศ ด้วยมือของผู้อื่น มิใช่จากมือของลูกหลานหรือคนที่สนิทสนมคุ้นเคย ไม่อาจจะรักษาโรคเช่นนี้ของผู้สูงวัยให้หายได้